ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางอีจันเองเนี่ยได้รับร้องเรียนมาโดยตรงนะครับผมผมจะให้ดูหน้าของ คนคนนี้ท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดภาพเต็มๆได้เลยนะฮะ สวยไหมครับ
สวยสวยมากๆสวยมาก
สวยนะฮะ ต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นนางงามเดินสายนะฮะ คือเป็น แอล จี บี ที คิว
สวยมาก
หากถ้าเรียกภาษาบ้านๆเนี่ยก็เป็นสาวประเภทสองแต่ทางนั้นทางนี้เนี่ยชีวิตปกติเนี่ยเธอแต่งชายนะ
อ้าว
แต่งชายคือมันจะมีการประกวดที่เป็นการเดินสายนี่นี่เนี่ยฮะ
อ๋อ
คือคือปกติชีวิตประจำวันเนี่ยจะแต่งแบบนี้ นะครับผมแต่ว่าทีนี้ก็เวลาไปประกวดเนี่ยก็เป็นแต่งหญิงบ้างสลับกับแต่งชายบ้างมันจะมีการประกวดที่เป็นแบบว่า
อืม
รอบหนึ่งแต่งหญิงอีกรอบหนึ่งแต่งชาย
อืม
หรือว่าคนเขาเรียกกันว่า one man one woman อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะครับผมก็นี่แหละก็อันนี้คือความสวย แต่นอกเหนือจากความสวยเนี่ยเรา เรามาพูดกันเรื่องนี้ดีกว่าคือเกิดเรื่องเศร้ากับชีวิตเธอเกิดเรื่องเศร้าอะไรนะครับผมเนื่องจากว่าเธอเนี่ยถูกไฟช็อตเสียชีวิต
อืม
อืมถูกไฟช็อตอันนี้คือภาพที่ครอบครัวไปเชิญดวงวิญญาณนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุที่เขื่อนลำปาวนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยเหตุการณ์เนี่ยนะฮะน้องสาวของเธอเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละประมาณห้าโมงเย็น น้องสาวแล้วก็ตัวของผู้ตายเองเนี่ยนะฮะผู้ตายเนี่ยชื่อทีมนะ
ค่ะ
อ่าคุณทีมเนี่ยนะฮะแล้วก็น้องสาวเนี่ยเดินทางไปที่แพ ที่เขื่อนลำปาวต้องการที่จะไปเล่นน้ำกินข้าวกันตามปกติ
อืม อืม
คือปกติของที่เขื่อนลำปาวจะมีแพร้านอาหารใช่ไหมลอยอยู่บนเขื่อน
อ่าที่เราทราบทราบกันอ่าริมน้ำอย่างนี้
อืมนี่แหละนะครับ นั่นแหละก็ไปนั่งกินกัน ก็ทันทีทันใดที่ไปถึงเวลาไม่นานครับกำลังที่จะหาแพกันอยู่ว่าเอ๊ะนั่งแพไหนแพไหนอะไรอย่างเงี้ยทางพนักงานในร้านเนี่ยก็มาบอกว่าอ่ะแพนู้นไหมคะพี่มันมีไฟด้วยมันมีแบบว่าเวลามืดแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแสงสว่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก
มีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่ว่าเธอก็ทำการเลือกแพอยู่นั่นประมาณนั้นแหละนะครับผมประมาณไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเธอก็เลือกแพที่เกิดเหตุ
ค่ะ
พอเลือกแพที่เกิดเหตุได้แล้วเนี่ย กำลังทำการเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปเล่นน้ำ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
คือเธอไปด้วยกันในประมาณห้าคนนะครับผมก็จะเตรียมตัวกันไปเล่นน้ำตามปกติแต่พอทีนี้
ค่ะ อืม
ระหว่างที่มีการเปลี่ยนชุดอยู่นั้นน่ะ มือของเธอจังหวะนั้นไปจับกับราวของแพ
เหตุขึ้นมา อ่า
เออที่มันคาดสังเกตเห็นไหมครับว่าแพเนี่ยจะมีโลหะเป็นเหล็กฐานน่ะจะเป็นเหล็ก
อ่าอ่า อ่าใช่เราเคยเห็น
อ่าจะเป็นเหล็กนะฮะนั่นแหละแล้วทีนี้พอมือไปจับปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับไฟช็อต
ไฟช็อตเลย
ไฟช็อต แรงไหมเนี่ยทางน้องสาวเนี่ยรับรู้ได้ว่ามันแรงเพราะว่าพี่เองเนี่ยหลังจากที่ช็อตแล้วเนี่ยพี่ก็มีการตะโกนบอกว่าถีบหน่อยถีบหน่อย
อืม คือให้ถีบให้น้องสาวถีบพี่ใช่ไหมอืม
ขออภัยนะฮะ เออใช่ขออภัยนะเขาเป็นคนอีสานเขาจะว่าถีบแน่ ถีบถีบแห่ตกแน่อ่าคือเวลาไฟช็อตเนี่ยก็จะต้องมีการถีบแรงๆเพื่อที่จะให้กระแสไฟหลุดออกจากตัวเราใช่ไหมไม่ให้สัมผัสกับตรงนั้นซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่จับราวเนี่ยเขายังไม่ได้มีการลงไปเล่นน้ำนะ
อ่า อืม ก็คือตัวไม่เปียกตัวปกติอืม
ตัวยังไม่เปียก ตัวไม่เปียก ครับแต่ว่าบริเวณเท้าเนี่ยอาจจะมีน้ำที่เปียกบ้างเนื่องจากว่าแพมันก็จะมีคนที่เล่นน้ำเสร็จแล้วน้ำหกน้ำอะไรอยู่แถวนั้นใช่ไหม
อืม
อ่าแต่ตัวเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยไม่เปียกมือไม่เปียกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือให้น้องเนี่ยตะโกนบอกน้องว่า
อืม
อ่ะถีบหน่อย น้องกับแฟนของน้องสาวก็ทำการถีบถีบประมาณห้าครั้งถึงหลุดตัวน้องสาวเองเนี่ยทำไมถึงบอกว่ากระแสไฟมันแรงเพราะว่าตัวน้องสาวระหว่างที่ช่วยถีบช่วยผลักอ่ะก็โดนไฟดูดไปด้วย
กระแสไฟก็มาถึงตัวเอง
กระแสไฟก็มาถึงน้องสาวด้วยอ่านี่แหละนะครับผมแต่ว่าก็คือพยายามทำกันอยู่นานก็คือถีบจนลูกสุดท้ายคือพี่กระเด็นอืมพี่กระเด็นไปแต่ก็ไม่ไกลนะฮะก็นั่นแหละถีบแต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพี่ก็ยังหายใจอยู่แต่อาการเนี่ยก็คือตาเหลือกละ
อืม ครั้งที่ห้า ไม่ดีแล้วอืม
ตาเหลือกน้ำลายฟูมปากนะครับน้ำลายฟูมปากแล้วทีนี้ทำยังไง สิ่งแรกเลยก็คือบอกให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันเนี่ยรีบโทรหากู้ภัยโทรหารถโรงพยาบาลโทรหาตำรวจทุกคนเลย
อืม อืม
ให้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงช่วยเหลือยังไงแล้วก็วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของเขาเขาเข้าใจว่า จะต้องมีการปั๊มหัวใจแต่ว่าปั๊มหัวใจเนี่ยด้วยแรงของผู้หญิงแล้วก็คนที่แบบว่าอาจจะยังไม่รู้ในการขั้นตอนการ
อืม
ซี พี อาร์ มากๆเนี่ย
อ่า
ก็ทำไปตามที่แบบเออเข้าใจนะฮะ
ตามที่เข้าใจที่ได้ฝึกฝนมา
อืมที่ได้ฝึกฝนมานะครับก็มีการหายใจอยู่เฮือกสองเฮือกประมาณนี้นะครับก็ยื้อชีวิตได้นะตามจริงก็ณขณะนั้นก็ยังไม่เสียชีวิตเลยนะครับจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแต่ตอนนั้นอาการของพี่เนี่ย
อืม
พี่ชายเนี่ยฮะเขาบอกว่าเป็นพี่ชายนะอาการของพี่ชายเนี่ยก็เริ่มทรุดลงทรุดลง
อืม
น้ำลายเริ่มฟูมปากฟูมปากมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนกู้ภัยมาเนี่ยก็แน่นิ่งละ
อืม
<coughs> กู้ภัยมาก็แน่นิ่งกู้ภัยก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะครับเบื้องต้น จากนั้นเนี่ยก็ ทำการส่งตัวไปโรงพยาบาลสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โรงพยาบาล แต่สุดท้ายก็ไม่
แต่สุดท้ายแพทย์ก็เดินมาบอกว่า ขอโทษนะแพทย์ทำความ ทำการช่วยเหลือชีวิตสุดความสามารถแล้วนะครับก็คือ เอ่อน้องทีมเนี่ยจากไปอย่างสบายแล้วนะครับผมแต่แล้วทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะ
เสียชีวิตอืม
คือที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นแพใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะแพกันหน่อยนะฮะ ลักษณะแพที่แม่ไปเชิญวิญญาณอ่าที่แม่ไปเชิญวิญญาณนะครับ
อาจจะมีภาพที่มีปล
อ่านี่แหละนะครับผมนี่คือจุดบริเวณที่แพที่เอ่อเสียชีวิตสังเกตไหมฮะจะเป็นเหล็กเป็นแท่นเหล็ก
ภาพนี้ อ่ะตรงตรงราวเหล็ก
อ่า
ก่อนถึงแพถูกไหมตรงนั้นใช่ไหมอ่ะ
ครับผม แล้วทีนี้ อย่าลืมนะครับว่าผมพูดว่า ตอนที่มีกระแสไฟฟ้าก็คือราวตรงนั้น ตัวคนเนี่ยยังไม่ได้เปียกยังไม่ได้เปียกชุ่มแต่โอเคแหละกระแสไฟถ้ามันจะรั่วเนี่ยมันก็สามารถเข้าสู่ร่างกายได้เนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืม
อ่าทีนี้แสดงว่ามันต้องมีเหตุรั่วของไฟก่อนมันถึงจะช็อตคนได้
มันต้องมีปัจจัยมาก่อนหน้านั้นอ่า
อืมนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งนะฮะว่าโอเคแหละทางแพเนี่ยจะต้องมีความผิดนั่นก็คือ ระบบไฟดีไหม
อืมขัดข้องหรือเปล่า
เออติดตั้งไฟเนี่ยขออนุญาตไหม
อืม
แม้แต่การตั้งแพลงไปในน้ำที่เป็นเขื่อนเนี่ย
อืม
ที่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานไหมปกติเป็นเขื่อนเนี่ยนะฮะได้มีทำการขออนุญาตไหม
ถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องหรือเปล่านะครับผม ซึ่งแพเนี้ยคนก็ไปเที่ยวเยอะด้วยนะตามจริงผมรู้ชื่อแพแต่ผมยังไม่เปิด
อ่าเราปิดไว้ก่อนดีกว่าอ่า
เราปิดไว้ก่อนนะฮะนี่แหละนะครับผมก็เนี่ยมีการตรวจสอบไหมว่ายังไงนะฮะแต่ที่ครอบครัวเนี่ย รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันไม่โอเคมันไม่ได้รับความเป็นธรรมนั่นก็คือตามจริงเนี่ยน้องสาวผมพูดคุยกับน้องสาวเมื่อคืนนี้
ไม่โอเค
น้องสาวบอกว่าตามจริงเนี่ยนะฮะ ตอนที่พี่ชายเธอเรียกเธอเรียกพี่ตัวเองว่าพี่ชายนะ
อ่าฮะ
หลังจากพี่ชายเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่คิดว่า จะเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมอะไรจากจากแพรมากมายหรอก
อืม
ไม่ไม่คิดด้วยซ้ำแต่ขอแค่เขามาดูหน่อย
อืม
คือเริ่มแรกเนี่ยก็มีคนมาดูนะมีคนที่เป็นพนักงานที่มาต้อนรับเธอมาดูเธอก็ชื่นใจว่าเออดีเนาะเขามีความรับผิดชอบมาดูว่าเป็นยังไง
อ่าก็คือยังมีสำนึกยังมีน้ำใจในการมาดูอะไรแบบนี้อ่า
อืม เอออย่างน้อยๆก็ลูกค้าได้รับอันตรายอ่ะต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มแรกเขาก็เข้าใจว่าเออมาดูแต่สุดท้ายที่ไหนได้นั่นก็คือพนักงานมาดู
อ๋อไม่ใช่เจ้าของอ่า
ไม่ใช่เจ้าของนะฮะแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่แบบพนักงานไปคุยโทรศัพท์แล้วทีนี้น้องสาวก็บอกว่าโทษนะพี่หนูเนี่ยเป็นแค่พนักงานแต่เจ้าของแพเนี่ยบอกว่า
อืม
เออเจ้าของแพมาไม่ได้
อืม
บอกเขาบอกให้หนูโกหกว่า เจ้าของแพอยู่ต่างประเทศ อืม
อืมไม่น่าไม่น่าจะอยู่ต่างประเทศได้นะช่วงนี้
คือ นะ
อืม
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกทีแต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของน้องสาว
อ่าใช่
อ่ะนั่นก็คือเจ้าของแพไม่มาที่โรงพยาบาลสหจักขันธ์เลย
อืม
จากนั้นมาไม่นานนะครับก็มีประกันชายคนหนึ่งอ้างบอกว่ามาเป็นประกัน แต่ว่าน้องสาวเนี่ยก็บอกว่าชายคนนี้ไม่น่าใช่ประกันนะ
คือดูรูปลักษณะแล้วมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นคนที่อยู่ ใช่คือน่าจะเป็นพนักงานที่อยู่ในร้านนั่นแหละอาจจะถูกส่งมาเพื่อจะเจรจานะครับ
อืม อืม
ก็มาเจรจากันนะฮะว่ายังไงค่าสินไหมเริ่มแรกเนี่ยตกลงกันไว้ว่า หนึ่งแสน บาท ทางครอบครัวเนี่ยก็โอเคเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุเขาน้องสาวเองก็บอกว่าเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับแต่แล้วทีนี้มันมีคำหนึ่งที่แทงใจดำเขาเขาบอกว่ามันเป็นคำที่รับไม่ได้เลยทำไมต้องพูดคำนี้ออกมา
อ่าครอบครัวก็เหมือนเข้าเข้าใจ อืม เขาพูดว่าอะไร
นั่นก็คือว่าในจำนวน หนึ่งแสน บาทเนี่ยถ้าไม่พอใจถ้าทางครอบครัวไม่พอใจอยากได้มากกว่านี้เนี่ย ให้ส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นแล้วเอาผลชันสูตรศพนั้นน่ะมาว่าระบุสาเหตุการเสียชีวิตอย่างชัดเจนว่าเสียชีวิตจากอะไรทางร้านถึงจะจ่ายมากกว่านี้
อืม
อันนี้แหละครับคือประเด็น
ที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยติดใจแล้วไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ใช
เพราะว่าเหมือนอารมณ์อารมณ์ครอบครัวก็คือเห็นอยู่แล้วว่าถูกไฟช็อตที่
่ อืม
ที่ร้านนี้ที่แพนี้อ่ะแล้วมันจะมีสาเหตุอื่นอะไรถูกไหมนี่คือในมุมของครอบครัว
ที่ร้านนี้ครับ อืม
เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของแพรเนี่ยก็อยากจะให้มีหลักฐานที่เป็นเอกสารที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
มายืนยัน
อ่ามายืนยันว่าสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตเนี่ยคืออะไร
อ่ะ อืม
เออแล้วทีนี้ทางครอบครัวเองเนี่ยก็เอ้ามันจะคืออะไรไปได้ล่ะมันก็โดนไฟช็อตไง
อืมคือทุกคนเห็นทุกคนเห็นกันหมดว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่า
โดนไฟช็อตเสียชีวิต อืม ครับ นั่นแหละนะฮะก็คือโดนไฟช็อตแล้วทีนี้คือเริ่มแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแต่ทำไมต้องพูดอย่างนี้เหมือนจะปัดปัดความรับผิดชอบอันนี้เขาคิดเอานะเขาคิดเอาว่าเอ๊ะเหมือนจะปัดความรับผิดชอบหรือเปล่านี่แหละนะครับก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอยากต้องการอย่างนั้นใช่ไหมถ้างั้นฉันเรียกไปเลยก็หลักล้านแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะส่งศพไปชันสูตร
อ่า อ่า อืม
อืมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้แน่นอนนะฮะการส่งศพไปผ่าทางนิติวิทยาศาสตร์ชันสูตรศพเนี่ย ก็คือต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวัน
อ่า
นั่นคือประมาณสองเดือน
ก็คือต้องต้องรอผลนะเนาะ
อืมต้องรอผลนะครับ
สองเดือนอืมเดือนกว่าๆเดือนเดือนนิดๆเนาะอืม
อืม จนตอนนี้วันนี้วันเผานะฮะวันนี้วันเผานะครับ
อืม
น้องสาวบอกว่าเจ้าของร้านยังไม่มาเลยนะพี่ อย่างน้อยๆมางานศพมาเป็นเจ้าภาพหน่อยก็ได้
อืม อืม
แต่ก็คือยังไม่มาเลย
ก็คือไร้วี่แววไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีการติดต่อมา
อืม ครับ อืม
อ่ะ
นี่แหละแล้วคือ
แล้วมันก็เป็นเรื่องเศร้าหดหู่เนาะ
ใช่
ในมุมของคนที่ร้องเรียนเข้ามา
ครับผม
เนาะอืม
อืมนี่แหละนะครับอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการติดต่อไปที่เจ้าของแพด้วยว่าอ่ะจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเป็นจริงเท็จแค่ไหนคุณจะรับผิดชอบหรือว่าคุณดำเนินการยังไงคุณผวาตกใจหรืออะไรอยู่หรือเปล่าแต่ตามจริงอ่ะมันควรไปงานศพหน่อยก็ได้ไหม
ใช่ ใช่ อืม คือ ใช่คือเราก็อยากที่จะฟังทั้งสองมุมเพราะว่าตอนนี้เราฟังของมุมทางฝั่งผู้เสียหายและผู้สูญเสียแล้วเนาะทีนี้อีกมุมหนึ่งก็คือมุมของเจ้าของแพเนี่ยเราก็อยากที่จะรับฟังเหมือนกันนะคะก็อยากจะโทรติดต่อเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันเผื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์อีกมุมหนึ่งเนาะเพราะเราก็อยากฟังสองทางไงเพื่อเอามาชั่งกันแต่ว่าเราจะไม่ตัดสินอะไรใดทั้งสิ้น
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ นั่นแหละ ครับเราตัดสินไม่ได้นะฮะอ่ะก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับผมแต่อันนี้คือเป็นเรื่องร้องเรียนที่ผู้ที่เขาคิดว่าเขาทุกข์นะ
อ่า ใช่ อืม
อ่ามาร้องเรียนกับเราเพราะฉะนั้นก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยการนำเสนอข่าวของเราก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเคลียร์กันให้มันเข้าใจจะมีการ พูดยังไงแบบว่า ให้ตกลงกันได้เออจะจบลงด้วยดีไหมหรือยังไงบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้คือเดิมพันด้วยชีวิตนะฮะคือเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับอืม
จะจบลงด้วยดีไหมอะไรแบบ คือหนึ่งชีวิตศูนย์ไปแล้วอืม
ครับผมอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ